ลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณเป็นเจ้าของม้าแข่ง1ล้านดอลลาร์ ม้าตัวนั้นมีค่า1ล้านดอลลาร์ คุณจะให้ม้าตัวนั้นไม่ได้นอนเลยไหม ให้ทำงานทั้งวัน ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ หรือกินแต่อาหารขยะไหม ไม่อะโอเค แล้วคุณจะเลี้ยงหมาราคา 20 ดอลลาร์แบบนั้นไหม หรือแมวที่มีราคา 2 ดอลลาร์ล่ะ ไม่เหรอ แล้วทำไมคุณถึงเลี้ยงดูผมแบบนั้นล่ะ โอ้ไง นี่ร่างกายของคุณเอง ให้ผมแนะนำตัวอีกรอบแล้วกันนะ ผมก็คือบ้านที่พวกคุณอาศัยอยู่กันนั่นแหละ และแน่นอนพวกคุณจำได้เพราะพวกเราโตมาด้วยกัน และผมกำลังเขียนจดหมายนี้เนื่องจากว่าผมรู้สึกว่าถูกละเลยในความสัมพันธ์ ผมผิดหวังในสิ่งที่ผมเห็นมากๆ กับความใฝ่สูงที่จะหาเงินเข้ากระเป๋า พวกคุณสละความเป็นอยู่ที่ดีของผมที่ไม่มีเหตุผลอะไรในท้ายที่สุด เพราะว่าเมื่อผมป่วยพวกคุณก็สละเงินเหล่านั้น เพื่อที่จะรักษาผม และที่มันแดกดันกว่านั้นก็คือ พวกคุณสนใจในกำไรจนคุณไม่เห็นความเป็นจริง ว่าผมมีค่ามากกว่าพันล้านดอลลาร์ด้วยซ้ำไม่เชื่อผมเหรอ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ ถ้ามีคนมาหาคุณพร้อมกับเช็คเงินล้านดอลลาร์แบบ เขาบอกว่านี่ สิ่งที่ฉันต้องการกลับคือการมองเห็นของคุณ คุณจะไม่มีวันได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินอีกในชีวิตที่เหลือของคุณ คุณจะรับข้อตกลงนั้นไหมโอเค งั้นลองให้ราคาใหม่ ลองเป็น10 ล้านแทนนะ10 ล้านกับการที่คุณจะไม่สามารถใช้แขนและขาของคุณได้อีกต่อไป คุณจะรับข้อตกลงไหม ผมขอตอบแทนให้เลยนะว่าไม่ มันเป็นตัวเลือกโง่ๆ เพราะคุณรู้ว่าร่างกายของคุณหรือผม มีค่ามากกว่าพันล้านดอลลาร์ นี่ยังไม่ต้องพูดถึงหัวใจนะ ผมหมายถึงถ้าตัวผมเป็นบริษัท หัวใจคงไม่ใช่แค่พนักงานดีเด่นแห่งเดือน เพราะมันคงจะเป็นพนักงานดีเด่นของชีวิต เพราะว่าตลอดการดำรงชีวิตอยู่ของคุณ หัวใจของคุณนั้นไม่เคยได้หยุดทำงานเลย แม้ว่าคุณจะนอนหลับ มันจะไม่เคยหยุดเต้น ทุกวินาที ทุกนาที ทุกวัน และลองมานึกดูแล้ว เราไม่สามารถฟื้นฟูเขาได้เลย ได้แต่ขอบคุณ แต่ก็นั่นแหละ ผมไม่อยากให้มันออกมาดูรุนแรง แค่อยากจะขอให้สนใจฉันหน่อยนะพวก ผมรู้ว่าพวกคุณอยากทำให้ตัวผมดู perfect ตอนคุณเล่น Instagram แต่เราทั้งคู่ก็รู้ดีว่าคุณบังคับให้ผมต้องยอมตลอด ลองคิดว่ามันเป็นโอกาสดูสิ หลังจากวิดีโอนี้จบลง อย่าคลิกไปดูคลิปอื่นเหมือนที่คุณเคยทำ ลองใช้เวลากับตัวเองแค่คุณกับผม เอามือวางไว้บนอก และเอ่ยคำว่าขอบคุณ ขอบคุณการเต้นของหัวใจ ขอบคุณตาขาแขน ขอบคุณมือที่คุณใช้ปีน และขอบคุณปอดที่ทำให้คุณหายใจโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย ผมทำทั้งหมดนี่ก็เพื่อคุณ เพราะคุณมาก่อนเสมอ เพราะคุณคือเพื่อนผม เราผ่านอะไรกันมาตั้งหลายอย่างเลยใช่ไหมแบบตั้งแต่เกิดเลย ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่คุณจะเริ่มดูแลผมแล้วล่ะ เพราะผมเป็นสิ่งที่มีค่า